I trained myself for this.
ครับผม จะเล่นออกไหม
เฮ้ยเบอร์
จะเล่นออกไหมเนี่ยเจอคนยัง
เบอร์สี่เบอร์สี่ ไปเป็นเพื่อนกันไหม แดงแดง
หลายอย่างนะ ผมผมพิมพ์ชื่อที่เป็นเรื่องก็จะพอ
First blood.
แบบนี้ต้องเป็นรอดูในคลิปอะ
Double kill.
เจ็บอะ เอ้ายิงไม่โดน นี่มันเจ็บแล้วยิงมันไม่ไม่ตายแล้ว
Double kill.
เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่
ผมเฉย
เบอร์สี่ ได้ยินไหม
Look at me go. I'm not the old me no more.
ได้ยินได้ยินได้ยินเบอร์สาม
เป็นเป็นเพื่อนกันไหม
ฮะ เดี๋ยว add เพื่อนมา
เป็นเพื่อนกันไหม
ได้ได้ได้ จะเล่นออกไหมว่าพี่อ่าน โอ้โอ้นั่ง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 ร้อย คุณตามที่เท่าไหร่นะ ประมาณหมื่นนึงอะ แล้วก็สองหมื่น ผมจัดอะหนึ่งที่แบบ
มามามา
บอลเลตแบบ โอ้ชิว
เพื่อน เพื่อน
อะไรเบอร์สามอุ้ยพี่อ่านตาละ
รอบ รอบนี้เองออกทีมไปได้ไหมเดี๋ยวเราเชิญเพื่อนเรามาเล่นเนี่ย
เดี๋ยว พี่อ่านเป็น
เดี๋ยว มาเล่นอะไรของเรา
First blood.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้แค้น
เฮ้ยโอ้ยพี่อ่านพี่อ่านจะไล่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้คุณไล่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาเหรอ เอ้า ฮะยิงทะลุ
ต้องจับสไลด์หน่อยนิดนึงถึงจะคม ใช่ไหมพี่
Double kill.
พี่อ่านต้องจับสไลด์
พี่อันพี่อัน
เอฟซี
เดี๋ยวพี่มาเข้าห้องผมได้ ไหม
Look at me go. I'm not the old me no more.
เบอร์
พี่อ๊อฟ กะร่อนด้วย
เออ ผมดูพี่มากกว่าร้อยคลิปบอกให้ แต่คลิปแบบโอ้คือ แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นคนที่ชื่อว่าอ๊อฟ กะร่อนนะ ไม่เป็นกัน อืมเซน เซน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
เจ็บพี่ เวลาเลือด ผมยาละ
เพื่อนเพื่อนระวัง
โอเค
First blood.
มันเล่นมือถือด้วย
เอาหนึ่งบ้านดาวหนึ่ง
สวยเลยสวย ตั้งไอวอลชุบได้ตั้งไอวอลชุบได้
ไม่มีวอล เอาละ ความความกดดันมัน มันเกิดขึ้นแล้ว
เออเออ
ประตูอยู่ฝั่ง ไหนน่ะ เพื่อนมันมันอยู่นะ มัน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 เอ็มห้าเก้า เอ็มห้าเก้าศูนย์
Double kill.
เอ้า
ไปที่อันก่อน โอ้ไม่
Ace.
เพื่อนเราดูทรงแล้ว
อืมอืม
Look at me go. I'm not the old me no more.
เราดูทรงแล้วพี่อ่านน่าจะเอาคลิปตอนที่ อ่าเล่น วี เอส เอส เก็บสามอะ
หรอ
ไปลง YouTube มา
พี่ไม่ได้ไป
โอ้ย
ช่วงนั้นนะ
รู้นะไม่ได้ยิน
พี่อันพี่อัน
เออ
พี่พี่มาเข้าห้องห้องเพื่อนผมได้ไหม
เสียง
เอ้าไม่ตายได้ไง
First blood.
มันเรือดำน้ำเหรอ อยู่กับพี่อันในปลอดภัย โอ้ยน้อง โอ้เต็มเลยพี่ เจ็บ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 อยู่เจ็บหลายตัวเลยอยู่ เออ โอ้ยพี่เป็นธรรมดาเลย อุ้ย เอาเดี๋ยวไม่เอ่ย ดูดู
Double kill.
ลายลาย ผมอยากให้พี่อ่านทำคลิปไฮไลท์ แบบคม
มา ซื้อเสื้อ
พี่
ซื้อเสื้อในให้หน่อยเพื่อนเอา
เฮ้ยใจเย็น เราเราก็อยากมีปืน เทสไปมั่วๆจะได้เรื่อย
พี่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 อันเอาเอาสไนไหมเอาไปยิงหัว เอาไปเอาไปพี่อัน
ๆ
ไม่เอาเหรอ ฮะ
พี่อ่าน พี่พูดอะไรอ่ะ ผมต้องจับบาเลต ก็ไม่ดูคลิปบอกพี่อ่านไม่ค่อยได้จับตัวอะไรอ่ะดูแต่จับบาเลต หัวใจหนึ่งพี่ เจ็บพี่
ติดติ้งมันอะ
ดาวพี่สไนดาวสองพี่
ทำไมเองตึงจัง
First blood.
โอ้ยเพื่อนเราเราสไนเวลสี่เลยนะ ดูของพี่อ่าน
Double kill.
มันอยู่ไหนน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคเห็นมันละเห็นลูกศรขึ้น อยู่บนหลังคา ที่มันอยู่บนหลังคา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เจ็บนะ โดนโดนร้อยห้าสิบ
โอเค มันอยู่ไหนนะ
สวยเพื่อน ได้ดูดีพี่อ่านครับผมใครจะ เอ็ม วี พี เฮ้ยผมว่าผมแพ้ว่ะ
Look at me go.
ผมคือสุดท้าย
I'm not the old me no more.
ไม่เป็นไรผมไม่มีตัวคู่ใจ
เพื่อนเอาไปอันนี้ นี่ เอาไป เองมีเกาะไหม
เอาไปซื้อไปหนึ่ง ซื้อละซื้อละ
โอเค
เรียบร้อยแล้วจบละ โอเค เฮ้ยอยากออกที่พี่อ่านมากเลย
โอ้โห วีเตอร์
โดนพี่โดนร้อยร้อยสามแปด โดนร้อยสามแปด
สวยสวย
First blood.
ขอไอ้วอลเลยพี่
โอ้พี่พี่โดนอ่ะ อ๋อ อ๋อไอ้บอลไม่ติด
ไม่ใช่เรา
ไม่ได้เจ็บไป ตอนของผมเจ็บมันปัญญา ไม่เดี๋ยวมันวิ่งขึ้นไปเลย เห็นต้นไม้โตเลยกว่าใครแต่ใช่ว่าฉันจะมันไม่ใช่ของฉัน เฮ้ยตอนนี้หมดตัวพี่อัดห้าร้อยกว่าตัวแล้วเนี่ยบอกเลย โอเลออนโอเลออนดับเบิลตี
Double kill.
ไม่นะ พี่ไปแล้ว เออ พี่บอกไม่น้องเกี่ยวชิวก่อน
ทำไมมันขังอ่ะ ไม่ต้องมาแอค
ไม่ต้องแอคหรอก ไม่หรอกเขาแอคเพราะว่านี่ไงผมรู้จักพี่อ่อนนี่จะนับพี่อ่อน แบบนี้ปะ
มา
เพื่อนเพื่อนนายมานายมากับผม
เดี๋ยวซื้อมูซี่ด้วย
ไหนก็ได้ เออเนี่ยนายต้องมากับผม
มึงสับสไนเป็นไหม
สับเป็นอยู่แล้วสับเร็วด้วย
แล้วสไนหนึ่งก็บอกเองสับเป็นเหมือนเอง
หัวใจ
เองรีโหลด
เกิน อันนี้มันก็บอกไม่จำเป็นต้องยิงยิงแล้วก็กดปืนพกก็ได้ยิงแล้วก็กดโหลดก็ได้แบบพี่จีเล็กอะ
First blood.
น้องน้องหนึ่ง โดนตัวไหนนะ
เออเออ
น้าสองน้าสอง
สวย
ตัวในในใน
Double kill.
จริงๆอีกอ่านได้
ไม่
มันตาย นี่ใครคิดอ่านได้อะ
หรอก
โอ้ แน่แน่
แพ้ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โดน โอ้ไม่
เออเพื่อนเพื่อนวงบี
Double kill.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Triple kill.
แค่นี้ก็ดีใจละ
แป๊บแป๊บ พี่อันอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่ง